ตับหวานจ้า สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินก้อยนำกันเด้อ โอ้โห กรอบมาก ยัดโบกเลย ไม่รู้ว่าชื่อมันชื่ออะไร ผักสาบหรือผักอีนูนเนี่ย ประมาณ สั่งมาในแอปส้ม กรอบ แต่ว่ามันกินกับลาบนะ เข้ากัน ดูตับ ลาบตับ ก้อยตับเนี่ย พี่น้องอย่าว่าซั่นว่าซี้ อย่ามาเหมารวมคนอีสานว่า คนอีสานกินดิบทุกคน บางคนมันก็บ่ได้กินนะคะ ว่าจะลืมหยัง ลืมลูกโดด ได้บ่เป็นหยังดอก แม่โดดก็ได้ <laughs> ลูกโดดบ้าง บางคนคนอีสานเพิ่นบ่กินแบบตำก็มี บางคนกินก็ได้ กินก็มี บ่กินก็มี โลกนี้มันมีหลากหลายแหม ของบ่กิน เพื่อนเขาก็กินอยู่ แม่นบ่ ได้พ่อพันธุ์แม่พี่น้อง เนาะ เรากินเราก็มีความสุขของเรา ความสุขของแต่ละคนมันคือการกินแหม อันนี้กรอบแฮง รสชาติมันสิคือจั่งมันๆแหม ไม่ขมเลย ไม่มีความขม บ่ขมเลย ยัดบก ยัดแหนบโปะ ผักนอก ผักทุกอย่าง ล้างมาเรียบร้อยเด้อ ไม่ตายปะ ผักตัวเนี้ย ไม่ย่างกรอบๆ ตับหวาน โปะไปเลย ตับหวานจ้า มันเป็นเครื่องดื่ม บ่คาวด้วยค่ะ ก้อยเอง เอา สมมาพาควร เน้นผักของแท้พี่น้อง เน้นผักของแท้เลย อันนี้ก็ถ้าบิ๊กกิน บิ๊กเพิ่นก็ลดน้ำหนัก ตั้มก็ลดน้ำหนักคือกัน บ่กินของ กินแต่กับ จะไปทะเลไหม เอาพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อ เรากินต่อกัน <laughs> พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ